พาณิชย์จังหวัดอุทัยธานี ร่วมกับทีมเซลแมนจังหวัดอุทัยธานี ขับเคลื่อนสินค้า Local Plus ภายใต้โครงการสร้างทีมเซลแมนจังหวัด และส่งเสริมสินค้าอัตลักษณ์ท้องถิ่นไทยโกอินเตอร์
จังหวัดอุทัยธานียังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็น unseen อีกแห่งหนึ่ง กับสถานที่ที่มีชื่อว่าบ้านชายเขา ตั้งอยู่ที่อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี มองไปทางไหนก็เจอแต่สีเขียวของภูเขาทอดเป็นแนวยาว ด้านหน้ายังมีร้านอาหาร ร้านกาแฟ ไว้ให้บริการนักท่องเที่ยวอีกด้วยค่ะ แล้วก็อย่าลืมแวะไหว้พระที่วัดสุวรรณบรรพตหรือเรียกกันว่าวัดเขารวมนั่นเองค่ะ เป็นวัดเก่าแก่และมีพระอุโบสถที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดอุทัยธานีค่ะ มาเยือนถึงถิ่นกันแล้ว เราไม่พลาดที่จะพาทุกคนไปเยี่ยมชมสวนโกโก้ และสวนขมิ้นชัน ต้นกำเนิดเกษตรสูตรใหม่ ที่สมาชิกเกษตรกรสหกรณ์การเกษตรห้วยคตพลิกชีวิตจากการปลูกพืชเชิงเดี่ยว หันมาปลูกพืชที่ให้ผลผลิตได้ตลอดทั้งปี
เดิมทีเดียวห้วยคตเป็นอำเภอเล็กๆนะคะที่อยู่ในจังหวัดอุทัยธานีทำให้การเกษตรมีความหลากหลายเช่นอ้อยข้าวโพดมันสำปะหลังนะคะแล้วก็ยางพาราแล้วก็ยังมีสับปะรดค่ะเรามีการส่งเสริมให้สมาชิกปลูกพืชเพื่อให้มีรายได้ทุกเดือนนะคะนั่นก็คือโกโก้ สำหรับแปลงการผลิตของโกโก้ของคุณสำรวยเพ็งสอนนะคะเป็นแปลงต้นแบบของศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดอุทัยธานีค่ะมีมาตรฐานการหมักเมล็ดแบบสูตรของสหกรณ์โดยกรมวิชาการเกษตรส่งชาวเบลเยียมมาหมักทำให้ไม่มีรสชาติเปรี้ยวกลมกล่อมละมุนเข้มข้นแน่นอนค่ะ อันนี้เป็นผงโกโก้นะคะเป็น signature ของสหกรณ์ก็อันนี้สามารถชงร้อนแล้วก็ชงเย็นได้เลยนะคะ
สหกรณ์การเกษตรห้วยคตยังมีการปลูกขมิ้นชันนำมาแปรรูปเป็นชาขมิ้นชัน ช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับเกษตรกรอีกด้วย
ที่นี่จะปลูกได้สีสดกลิ่นหอม อย่างแปลงคุณสมชายปีเปรมเนี่ยค่ะจากเดิมที่พื้นที่เขาปลูกอ้อยซึ่งมีรายได้ประมาณ 3,000-4,000 บาทต่อปี ปีที่ผ่านมาเขาได้ประมาณ 36,000 บาทต่อปีต่อรอบการผลิตซึ่งขมิ้นชันใช้เวลาประมาณ 7 เดือนในการผลิตแต่ละครั้งค่ะ
นอกจากนั้นที่นี่ยังเปิดเป็นแหล่งเรียนรู้ท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่ให้ความรู้แก่นักท่องเที่ยวที่สนใจอีกด้วยค่ะ ใครที่อยากมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้มาได้เลยที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ